สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ พี่น้องประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้ว พี่น้องเอ้ยบ่เคยพบบ่เคยพ้อหมอลำสองคณะประชันกันพี่น้องอยู่ปลวกแดงมื้อนี้หมอลำใจเกินร้อยปะทะแพรวพราวแสงทองแสงทองฟินแลนด์นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อม แพรวพราวแสงทองปะทะกันกับหมอลำใจเกินร้อยตั้งฮ้านข้างกันเลย เต้นคณะนี้แล้วแล่นไปเต้นคณะนั้นเต้นคณะนั้นแล้วแล่นกลับมาเต้นคณะนี้ป๊าดอหย่างมาสิเลิศเลอเปิดเสือคักแท้พระประแดงโปรโมชั่นเขาจัดให้นะครับ พี่น้องมาเด้อมื้อนี้เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อเบิ่ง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 อยู่ระยองปลวกแดงพี่น้องตลาดอหย่างนี้อยู่เนี่ยอยู่แยกกันกองปราบเมืองปราบปราบเนี่ยข่อยก็ลืมซื้อข่อยคือลืมไว้เถอะบุขนาดข่อยจับGPSมาวันนึงนี่ดิเบิ่ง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 พี่น้องโอ้ยเสียงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เนี่ยพี่น้อง ตลาดสมาร์ทแลนด์นะคะ แยกห้วยปราบนะคะ นี่นี่นี่อันนี้แสงทองฟินแลนด์อันนี้หมอลำใจเกินร้อยค่ะ ตั้งข้างกันเลยนะครับ พี่น้อง ความม่วนความซื่นสิไหลหาดกันมื้อนี้ล่ะ เดินกว้างใหญ่บรรจุคนได้หลายหมื่นพี่น้อง ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้ว มาเด้อมาเด้อให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าสิให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ป๊าดคือเฮ็ดดีแท้พระประแดงโปรโมชั่นแหมเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งซอยกันแน่เนี่ยสองคณะสองฮ้านตั้งประชันกันเลี้ยงกันแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ตั้งหันข้างใส่กัน ตั้งเลี้ยงกันพี่น้องคันอยากเต้นใจเกินร้อยก็แล่นมาฟังพี่คันอยากเต้นแสงทองฟินแลนด์ก็แล่นมาฟังนี่ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อม่วนมันกันแท้มื้อนี้แหละหมอลำซิ่งปะทะหมอลำหมู่ บรรยากาศงานเป็นแบบนี้ให้พี่น้องมาม่วนซื่นนำกันม่วนแท้ป๊าดมื้อนี้ยังเป็นวันอาทิตย์พร้อมพี่น้องระยองปลวกแดง อย่าลืมให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อมาแท้คุ้มสุดคุ้มจ่ายบัตรเทื่อเดียวได้เบิ่งหมอลำสองคณะคุ้มคักคุ้มแน่คุ้มแท้คุ้มว่าคุ้มโพดคุ้มโพทางใจเกินร้อยก็กำลังติดตั้งฉากแสงทองฟินแลนด์ป๊าดฉากเขาเจ้าก็เรียบร้อยแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดป๊าดเวทีซ้ำกันคือแม่นหมู่ข่อยใหญ่กว่าหน่อยนึงเออใจเกินร้อยใหญ่กว่าหน่อยนึงหมอลำหมู่กับหมอลำซิ่งหมอลำซิ่งห้ามิติเลยก็ว่าได้แพรวพราวแสงทอง คุ้มสุดคุ้มพี่น้องมื้อนี้คุ้มแท้แน่นอนไผบ่มาหมู่เจ้าสิเว้ากับไผบ่รู้เรื่องแล้วหมู่เจ้าสิเสียใจนะจ๊ะแล้วเจอกันคืนนี้ค่ะ เลิศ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 